สมุนไพรไทยนั้นคือภูมิปัญญาที่น่าชื่นชมของคนไทย วันนี้กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จะนำเสนออีกหนึ่งเมนูในช่วงเทศกาลกินเจมาฝากนะคะ
เมนูสุขภาพวันนี้นะคะเป็นต้มโคล้งเห็ดทั้ง5นะคะซึ่งเห็ดก็จะมีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระนะคะสารก่อมะเร็งทั้งหลายก็จะถูกขจัดไปนะคะก็ประกอบไปด้วยเครื่องปรุงที่จะให้สรรพคุณในเรื่องของการขับเสมหะประกอบไปด้วยพริกนะคะแล้วก็ยอดมะขามอ่อนแล้วในส่วนของน้ำมะนาวจะสามารถขับเสมหะได้เป็นอย่างดี และในตระกูลของเครื่องปรุงอีกชุดหนึ่งนะคะประกอบด้วยขมิ้นชัน ขิงนะคะตะไคร้หัวหอมแล้วก็ข่ารวมทั้งกะเพราต่อไปจะเป็นการปรุงอย่างง่ายๆนะคะเมื่อต้มน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงชุดแรกนะคะก็ประกอบไปด้วยขมิ้นขิงข่าตระกูลนี้ลงไปก่อนเลยนะคะต่อไปเราก็จะใส่เห็ดทั้ง5ลงไปค่ะนักวิชาการได้ให้คำแนะนำว่าถ้าเรามีโอกาสได้รับประทานเห็ดนะคะ วันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย3อย่างขึ้นไปเราก็จะปลอดโรคปลอดภัยโดยเฉพาะในเรื่องของ เป็นตัวยาเป็นตัวสารในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ เมื่อเข้ากันได้ที่ดีแล้วนะคะเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะเพิ่มต่อไปในส่วนของยอดมะขามอ่อนค่ะ นะคะแล้วก็ใส่กะเพราค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะซึ่งเหมาะสมกับเทศกาลอาหารเจในช่วงนี้สำหรับผู้ที่รับประทานเจทุกท่านค่ะ ต้มโคล้งเห็ดทั้ง5นะคะที่กลิ่นหอมแล้วก็ เชื่อว่านะคะรับประทานแล้วก็คงจะติดใจกันไปอีกนานค่ะ
และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่หมายเลข 029510292 นะคะ